สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิฟบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้นะคะ เอาขั้นตอนการยืดวอลลุ่มล็อกทรงมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะ ตัดทรงเลเยอร์ที่เราจะทำการล็อกในวันนี้นะคะ การดัดวอลลุ่มนะคะลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การเช็คความยืดหยุ่นการลงน้ำยาค่ะ การเลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับสภาพเส้นผมสำคัญมากเลยนะคะ เมื่อทำการตัดผมเสร็จแล้วนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีของ3บวก จากนั้นนะคะ ก็นำลูกค้านะคะมาลงน้ำยาได้เลย เทคนิคของกิ๊กลงน้ำยาผมเปียกนะคะ เคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกถุงสีเขียวสูตรแข็งแรงค่ะ ลงน้ำยาทิ้งไว้ 20-25 นาทีค่ะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ การดัดวอลลุ่มจะให้ลอนเด้งนะคะ ความยืดหยุ่นต้องได้มากกว่ายืดตรง 5-8 เท่านะคะ ทุกคน ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นไม่ได้ ดัดยังไงก็ไม่ได้ลอนค่ะ ทำการลงน้ำยาเสร็จแล้วนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีดีท็อกอีกหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ บำรุงทิ้งไว้ 5-15 นาที ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการเป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการม้วนลอนนะคะ เราจะจุ่มน้ำ1นิ้วชี้นะคะ ใส่ตัวบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพกตัว B นะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ NW นะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ เคสนี้กิ๊กใช้แกนอยู่ที่เบอร์ 22 แล้วก็ 25 นะคะ วอลลุ่มล็อกทรงเลเยอร์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องการลอนที่จะแน่นมากจนเกินไปให้เราขยับเบอร์แกนให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ทุกคนทำตามในคลิปเลยนะคะ ใครที่มีหนังยางรัดแกนสีส้มแบบในคลิปสามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากไม่มีรอยหักนะคะ แล้วก็สามารถดูความร้อนจากแกนได้ด้วยค่ะ ตัวนี้คือสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ NW นะคะ แล้วก็เชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพกตัว B ตัวนี้นะคะ ทุกคนนวดๆนะคะ หวีให้เรียบนะคะ ดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงาขนาดพันแกนนะคะ แกนเบอร์ 22 นะคะ ม้วนให้ตึงเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากเรียนนะคะ เป็นคลาส VIP เรียนตัวต่อตัวนะคะ ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน ก็สามารถมาเรียนได้ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถไปสอนให้ถึงที่ร้านได้เลยนะคะทำการม้วนลอนนะคะ ผมแข็งแรงตั้งไฟอยู่ที่ 120 องศาเดินไฟ 20 นาทีนะคะ พักแกนให้เย็นสนิทแล้วลงน้ำยาโกกเลยค่ะ เคสนี้ลงโกกน้ำค่ะ ฉีดไปให้ทั่วเลยนะคะ ทิ้งเวลาไว้ 15 นาที จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก บำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวก นำลูกค้ามาเป่าแห้งได้เลยค่ะ ยืดวอลลุ่มล็อกทรงนะคะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังนิยมมากเลยค่ะ อยากยืดผมตรงแต่ไม่อยากให้ปลายตรงทื่อจนเกินไป หรือลูกค้าท่านไหนที่ตัดเลเยอร์ไว้แล้วขี้เกียจเซตทรงนะคะ ก็สามารถทำวอลลุ่มล็อกทรงได้เลยค่ะ เมื่อเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ argan oil ตัวนี้